ท่านรู้จักธนาคารออมสินนะครับท่านก็จะรู้จักสลากออมสินสลากออมสินเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเรามีการทำโปรโมชั่นก็คือสลากออมสินอายุ สาม ปีนะครับเราเรียกว่า สาม ปีพิเศษนะครับในงวดนี้เนี่ยก็มีผลตอบแทนก็คือเงินรางวัลในแต่ละงวดเนี่ยที่เราจ่ายเนี่ยมากกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท ก็ผลตอบแทนท่านจะได้คุ้มค่าและก็ยังมีโอกาสได้ถูกรางวัล คุณสมบัติของสลากออมสินนะครับก็คือว่าเงินต้นไม่หายนะครับเพราะว่าท่านฝากเงิน จะเป็นเงินฝาก ได้รับการคุ้มครองนะครับพอครบกำหนดปุ๊บ อย่างเช่นอายุสามปี โปรแกรมประเภทนี้นะครับท่านฝากห้าสิบบาทพอครบสามปีท่านจะได้เงินคืนไปนะครับ เพราะฉะนั้นท่านได้ผลตอบแทนคุ้มค่าอันดับที่สองยังมีโอกาสที่จะลุ้นถูกรางวัลนะครับรางวัลที่หนึ่งถึงสิบล้านบาทนะครับจำนวนสามรางวัลครับส่วนรางวัลอื่นในช่วงนี้เราก็ยังมีการโปรโมชั่นนะครับท่านมีโอกาสถูกรางวัลจับฉลากนะครับเป็นทองคำแท่งมูลค่า ห้าแสน บาทนะครับในแต่ละครั้งครั้งละเก้ารางวัลครับถ้าเกิดว่าท่านสนใจผลิตภัณฑ์ธนาคารออมสินนะครับท่านติดต่อได้ที่ call center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือสาขาธนาคารออมสินทั่วประเทศนะครับ
ออมเพลินจะได้มีเงินออม กระเป๋าสตางค์มั่งคั่งเงินทองคนไทยรู้จักออมคนไทยไม่มีอด มีออมไม่มีอด ไม่มีอดเพราะมีออมชีวิตจะไม่เดือดร้อนถ้าหากเรา